ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ชื่นชอบการเลี้ยงผึ้งโพรงนะครับ ก็ ส่งข่าวนะครับ เมษา 2567 นะครับ เก็บน้ำผึ้ง ก็ยังเก็บน้ำผึ้งคือเก่าครับ มื้อนี้วันที่ 3 นะครับ 3 พฤษภาแล้วเด้ครับ 67 นะครับ เก็บน้ำผึ้งยังบ่แล้วอยู่ ปีนี้มันฮ้อนหลาย ช่วงสงกรานต์ ก็ได้เก็บแน่อยู่แต่ฮ้อนแฮงเลยหลังสงกรานต์มาแล้วก็บ้านผมเนาะครับฝนบ่ตกจักเที่ย มีแต่ลมเหมือนวือวือเมื่อคืนนี่ก็ลม บ่ตกจักเที่ยเลย อยู่อำเภอนายูงครับบ้านนาคำน้อยนะครับ จังหวัดอุดรธานี บ้านนาคำน้อยอำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานีนะครับ แล้วก็ออกมาทาง บ้านหนองใหญ่บ้าน สมประสงค์นะครับแล้วก็บ้านนาเมืองทอง บ้านนาเมืองทองตอนนี้ผมให้ผมอยู่สวนยางตรงตอนนี้นั่น อยู่บ้านนาเมืองทองนะครับฝนบ่ตกจักเที่ย ส่งผลให้ อากาศร้อนแล้วก็ รวงผึ้งขาดครับ ขาดแล้วก็ส่งผลให้เฮาได้น้ำผึ้งน้อย อย่างเช่นเฮาสิได้น้ำผึ้ง 100% จังซี้พอขาดปุ๊บ ขาดแล้วก็มีศัตรูผึ้งเข้าไปกินน้ำผึ้ง เฮ็ดให้น้ำผึ้งเฮาเสียจังซี้ เฮาก็จะได้น้ำผึ้งอยู่ที่ 50% นะครับแทนที่เฮาสิได้ 100% นะครับเป็นการส่งข่าวกันครับผม ผมได้น้ำผึ้งที่เก็บน้ำผึ้งอยู่นั่นก็ถือว่า ประมาณ ตอนนี้เก็บแล้วนั่น 90% แล้วครับที่เก็บมามื้อนี้วันที่3นะครับพฤษภาคม 2567 นะครับเก็บบ่แล้วเว้าอีกก่อนดอก ก็ยังเก็บบ่แล้วอยู่ ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ เถียงไร่เถียงนาคือเก่าครับเถียงนาผมนี่แหละนะครับ ใต้ตารางเถียงครับ มาพักครับเก็บได้5กล่องแล้วล่ะ ได้น้ำผึ้งบ่เท่าที่ควรก็ถือว่าได้อยู่ก็เป็นอาชีพเสริมนะครับที่เฮาบ่ต้องไปซีเรียสกันนะครับ ได้ส่ำใดเฮาก็เอาส่ำนั้น นะครับเก็บได้5กล่องมื้อนี้แล้วก็สิเก็บ อีกบ่แน่ใจว่ามื้อนี้สิเป็นมื้อสุดท้ายของการเก็บน้ำผึ้งของผมบ่เพราะว่าอาจจะบ่แล้ว นะครับจะเก็บให้เต็มถังนะครับค่อยก็จะกลับ เหลืออยู่ประมาณสัก10กว่ากล่องนี่แหละที่ยังบ่ได้เก็บนะครับ อยู่นี่ เนาะ ส่งข่าวกันครับ ผู้ใดเก็บน้ำผึ้งได้หลายทั้งใดแน่หลายทั้งใดบ่ฮ้อน ทั้งใดได้น้ำผึ้ง 100% นะครับ แต่ว่าที่บ้านผมนะตรงนี้นั่นก็คือ ได้รับผลกระทบนะครับความร้อนแต่น้ำผึ้งก็ดีครับเพราะว่า ฝนบ่ตกแล้วความชื้น ก็บ่ค่อยมีนะครับแต่กระนั้นแล้วก็ยังมีอยู่นะครับเพราะว่าเป็นน้ำผึ้งป่า ที่บ่ได้ผ่านกระบวนการอิหยัง พอเราเก็บปุ๊บ เราก็บรรจุใส่ขวดนะครับ